สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็พบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ทั้งสี่นอยเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนเนาะ ค่อยดูตัวใหม่นะคะ สำหรับในนอยเฉพาะกิจนะคะ ออก เจ็ดเจ็ดห้า เนาะ เจ็ดเจ็ดห้า แอดก็หลุดไปเนาะ ตารางตัวเด่น ห้า มานะคะ ส่วนล่าง สี่สอง นะคะ สี่สอง แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ตัวเด่นที่ สี่ มานะคะ อ่าในนอยพิเศษ เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ ล่าง ห้าศูนย์ อ่า หนึ่งเก้า แอดหลุดไปเนาะ ห้าศูนย์ มานะคะ พี่น้องจะ ห้าศูนย์ มา ส่วนในนอยปกตินะคะ เก้าหกห้า นะคะ หกห้า มาตารางนะคะ แล้วก็มี ห้าหก ตัวที่แอดกลับหัวไว้เนาะ อ่า ที่คู่กันกับ ห้าเก้า นะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างนะคะ สองหก แอดหลุดไปเนาะ ส่วนในน้อย วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สาม ล่าง สองสาม อ่ะ สามศูนย์ มา สามสอง มานะคะ พี่น้องจ๋า มาตัวกลับเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเกือบแตกสี่นอยเนาะพี่น้องจ๋าขาดเฉพาะนอยเฉพาะกิจนะคะ ตารางเราก็มานะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้แปดไม่มาเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับแปดนะคะ เข้าไปสี่คู่เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะเข้าไปสี่คู่นะคะ ก็ไปตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสองแล้วกันนะคะ อ่ะวันที่ยี่สิบสองก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ อ่าเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะพี่น้องจ๋าเอาดูแอดเขียนสิ ตารางตัวเด่นก็ไม่มีแป๊บหนึ่งนะคะ แอดขีดผิด ไม้บรรทัดไปไหนเนาะ หลงหลงลืมลืมพี่น้องเอ้ย บวกแนวทางเยอะเกินนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ อ่าสำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมีเจ็ด แปด เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ ห้า สาม สองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ จับคู่ก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็เก้าแปดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูชุดกันเนาะสำหรับแนวทางในชุดกันแอดก็จะมีแปดสาม ห้าสาม สี่สอง สองแปดนะคะ เดี๋ยวสักครู่เด้อพี่น้องจ๋า อ่าทีนี้เรามาดูในชุดกันเนาะอ่าแล้วก็มีหนึ่งแปดด้วยนะคะคู่หนึ่งหนึ่งแปดด้วยเนาะอ่าทีนี้มาดูแนวทางที่ตัวที่แอดเน้นเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดเก้านะคะหรือเจ็ดหก เก้าหนึ่งหรือหกหนึ่ง เก้าแปดหกแปดนะคะส่วนแนวทางในชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่แปดสามนะคะ แล้วก็ห้าสามอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะแล้วก็แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ